จะเป็นยังไงเมื่อนักธนูมืออาชีพต้องตามไปช่วยครอบครัวจากกลุ่มโจรขาโหด สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังแอคชั่นระทึกขวัญ เรื่อง Avarice นำแสดงโดย Gillian Alexy ลุคฟอร์ด และอเล็กซานดราเนล ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับ ขณะชายชื่อโทมัสกำลังนั่งเล่นหมากรุก ภรรยาก็มาบอกว่าหล่อนตัดสินใจจะไปเที่ยวเพราะเบื่อเขาทำให้เขาขำ ทันใดนั้นก็มีคนมากดกริ่งหน้าบ้าน หล่อนเลยขอให้เขาลงไปดูจนพบคนร้ายสองคนบุกเข้ามา หล่อนที่เห็นเขาเงียบหายไปนานเลยจะไปตามทว่าคนร้ายก็มาพบหล่อนเข้าจึงยิงหล่อนทิ้ง ด้านเคทเมื่อแอชเข้ามาปลุกก็ทำให้รู้ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากัน และเหมือนเธอจะยังโกรธเขาจากความผิดสักเรื่อง ดังนั้นเลยมีท่าทีมึนตึงใส่ และยิ่งรู้วันนี้เป็นวันที่เธอต้องไปแข่งขันยิงธนู แต่เขาไม่ว่างจะมาดูก็ยิ่งไม่พอใจ เมื่อเคทมาแข่งยิงธนูก็ทำให้เห็นว่าเธอมีฝีมือเพียงแต่ไม่มีสมาธิ เพราะมีเรื่องแอสมารบกวนจิตใจ ดังนั้นจึงได้เพียงอันดับสอง พอเลยปลอบเนื่องจากรู้เธอกำลังมีปัญหาอะไร จึงถามด้วยความเป็นห่วง แต่พอรู้เธอกำลังพยายามประคับประคองชีวิตคู่ และสุดสัปดาห์นี้ก็จะไปเที่ยวด้วยกัน พอก็ค่อยสบายใจขึ้น ด้านเคทเธอพาลูกสาวมาบำบัด เพราะช่วงนี้มีท่าทีแปลกๆ หมอเลยบอกเป็นเรื่องปกติของวัยรุ่น อีกอย่างลูกก็คงเครียดที่เห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน ดังนั้นถ้าอยากให้ลูกดีขึ้น เธอกับแอสก็ต้องช่วยกันแสดงให้เห็นว่าชีวิตที่มีความสุขเป็นยังไง นั่นเลยทำให้เธอเครียดมาก เมื่อถึงวันหยุด เคทก็เตรียมธนูของเธอไปด้วย ส่วนแอสก็ยังมัวรับโทรศัพท์พูดคุยเรื่องงาน เธอเลยไม่พอใจ เขาจึงให้สัญญาว่าจะไม่รับสายใครอีก หลังเดินทางมาถึงที่พัก แอสก็ลืมปลดล็อกสัญญาณเตือนภัย ดังนั้นสัญญาณจึงดังขึ้น จนเพื่อนข้างบ้านถึงกับต้องเดินออกมาดู แอสเลยกล่าวขอโทษก่อนจะขนของเข้าบ้าน เมื่อแอสเก็บข้าวของเสร็จก็เดินมาชวนสาวๆคุย เคทที่เห็นลูกเอาแต่ดูโทรศัพท์ จึงชวนทุกคนออกไปเดินเล่น แอสที่เห็นด้วยเลยเข้าไปแกล้งแย่งโทรศัพท์ลูกมาเพื่อพาออกเดินด้วยกันทำให้ลูกมีความสุขมาก ด้านเคทเมื่อเห็นแอสเช็คโทรศัพท์เพราะลูกน้องติดต่อโทมัสหุ้นส่วนทางธุรกิจไม่ได้ก็งอน เพราะเขาให้สัญญาแล้วว่าจะไม่ทำงานตอนที่มาอยู่กับครอบครัว เขาจึงรีบขอโทษก่อนเจอบนที่ปกติโทมัสต้องติดต่อกลับมาแต่นี่หายไปเลย เธอที่ได้ยินอย่างนั้นเลยบอกโทมัสคงใช้เวลาอยู่กับภรรยา เขาเลยไม่กล้าพูดอะไรอีกนอกจากเห็นด้วยกับเธอ เมื่อเคทไปส่งลูกเข้านอนแล้วรู้ลูกอยากให้เธอกับแอสคืนดีกันก็รับปากจะพยายาม ดังนั้นพอออกมาเจอแอสเลยเข้าไปดื่มด้วย แต่พอเขาเริ่มเข้ามาใกล้ เธอที่ยังไม่พร้อมก็ขอแยกห้องนอนเหมือนเดิม แม้แอชจะรู้สึกไม่ดี แต่ก็ยอมทำตามความต้องการของเธอ ส่วนสองคนร้ายเมื่อตอนต้นเรื่อง ตอนนี้พวกมันเดินทางมาถึงที่พักของครอบครัวแอชแล้ว แต่ยังไม่ยอมลงมือ เพราะสายของพวกมันยังไม่ส่งสัญญาณมา แม้จะเห็นว่าทุกคนหลับไปหมดแล้วก็ตาม หลังรอสัญญาณจากสายอยู่พักใหญ่ ในที่สุดคนร้ายสาวก็ได้รับแจ้งให้เข้าไปจัดการได้เลย เพียงแต่ต้องปิดสัญญาณเตือนภัยด้วย หล่อนเลยถามรหัสกับเจ้าแว่น จนรู้มันเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว ดังนั้นจึงไปลงมือกันทันที เมื่อเจ้าแว่นปิดสัญญาณเตือนภัย มันกับคนร้ายสาวก็แยกย้ายกันไปจับกุมคนในบ้าน แต่ลูกก็ตื่นพอดีจึงกรีดร้องออกมา เคทที่ได้ยินเสียงลูกเลยรีบไปดู แต่ก็มาประจันหน้ากับคนร้ายสาว จึงถูกชกจนสลบไป ส่วนแอชขณะเข้ามาดูเคทก็ถูกคนร้ายสาวควบคุมตัว และปล่อยให้เจ้าแว่นเฝ้าลูกกับเคทอยู่ที่นี่ เมื่อเคทฟื้นก็พบตัวเองกับลูกถูกจับมัดและปิดปากไว้ โดยมีเจ้าแว่นคอยเฝ้า เธอที่กลัวมันจะทำร้ายลูกเลยพยายามบังลูกไว้ ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่แอชถูกควบคุมตัวมาที่โกดัง และคนร้ายสาวก็สั่งให้เขาโอนเงินมา เพื่อแลกกับที่หล่อนจะไม่ทำร้ายครอบครัวของเขา ตอนแรกเขาก็ปฏิเสธ เพราะบัญชีผูกอยู่กับโทมัส จึงต้องมีรหัสของโทมัสด้วยถึงจะโอนเงินได้ หล่อนเลยนำรหัสมาให้พร้อมให้ดูโทรศัพท์ว่าหล่อนจับโทมัสเอาไว้แล้วเช่นกัน แอชเลยตกใจ เพราะสภาพโทมัสนั้นสะบักสะบอมสิ้นดี เมื่อเคทเห็นเจ้าแว่นออกไปฉี่ก็ไปช่วยปลดสายรัดข้อมือให้ลูก ส่วนแอชหลังเข้ารหัสได้ก็ตีปัญหาว่าต้องใช้สแกนม่านตาด้วย คนร้ายสาวเลยนำมาให้เขาทันทีทำให้เขาตกใจ และโดยที่ไม่อยากถูกควักลูกตาเหมือนโทมัส จึงจำยอมให้พวกนั้นสแกนม่านตาแต่โดยดี ด้านเคทเมื่อรู้เจ้าแว่นกำลังจะกลับมา ก็บอกให้ลูกทำตัวปกติ ดังนั้นพอมันเห็นพวกเธอดูไม่น่าจะหนีไปไหนรอด จึงดอดไปกินกาแฟ เคทเลยใช้โอกาสนั้นรีบปลดข้อมือให้ตัวเอง แล้วก็จะพาลูกหนี แต่ก็ดันทำเสียงดังจนเจ้าแว่นรู้ตัว ดังนั้นเธอเลยให้ลูกหนีไปก่อน เมื่อเจ้าแว่นขึ้นมา เคทที่แอบอยู่ก็นำโคมไฟมาฟาดใส่หัวมัน แล้วก็รีบหนีลงไปด้านล่างทว่าประตูก็ดันล็อก เธอที่ไม่มีทางหนีจึงซ่อนตัวอยู่แถวๆนั้นแทน ขณะเจ้าแว่นกำลังขู่ว่าจะจับเคทได้จะจัดการให้น่วม เคทก็แอบเข้ามาทางด้านหลังเพื่อจะลอบทุบมัน แต่มันก็ดันรู้ทัน โชคดีที่ลูกมาเคาะกระจกเลยเบนความสนใจมันได้ เธอจึงใช้โอกาสนั้นเล่นงานมาทันที ด้านแอชเมื่อเห็นคนร้ายเผลอก็จะแอบเข้าไปเล่นงานคนร้ายสาว แต่หล่อนก็ดันรู้ตัวจึงหันมาจัดการเขาพร้อมขู่อย่าคิดทำแบบนี้อีก ไม่อย่างนั้นครั้งหน้าจะถูกปาดคอ เมื่อเคทเห็นเจ้าแว่นฟื้นก็เค้นถามพวกมันจับแอชไปไว้ที่ไหน ซึ่งนอกจากมันจะไม่บอกแล้วยังขู่เธอกลับว่าเธอไม่รู้ตัวกำลังเล่นอยู่กับใคร เธอที่ไม่รู้จะทำยังไงจึงจะโทรหาตำรวจแต่ก็ไม่มีสัญญาณดังนั้นเลยหันไปบอกลูกสาวให้ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านแทนด้านลูกเมื่อได้เจอเพื่อนบ้านก็บอกมีคนร้ายบุกเข้ามาแต่ตอนนี้ถูกแม่จับไว้ได้แล้วเธอเลยอยากให้เขาช่วยโทรเรียกตำรวจเพื่อนบ้านที่รู้อย่างนั้นเลยเชิญเธอเข้ามานั่งรอระหว่างที่โทรเรียกตำรวจให้จนได้เห็นเพื่อนบ้านตัวจริงได้ตายไปแล้วส่วนหมอนี่ก็คือสายหรือหนึ่งในคนร้ายนั่นเองขณะสายทำทีเป็นโทรเรียกตำรวจคนร้ายสาวที่ติดต่อหาเจ้าแว่นไม่ได้ก็ติดต่อหาสายเพื่อให้เข้าไปตรวจดูที่บ้านแต่ก็ติดต่อไม่ได้จึงจะออกไปดูเองแอสที่เห็นพวกคนร้ายมีท่าทีแปลกๆเลยคิดอะไรได้บางอย่าง เมื่อเคทเห็นลูกพาเพื่อนบ้านมาเธอที่ยังไม่รู้หมอนี่เป็นหนึ่งในคนร้ายก็โล่งใจจึงอยากรู้ตำรวจจะมาถึงเมื่อไร และพอรู้อีกนานก็เริ่มกังวล และทันทีที่รู้ตัวว่านี่คือคนร้ายเพราะหมอนี่มีท่าทีแปลกๆเนื่องจากไม่ได้ถามหาสามีของเธอเลยก็เป็นเวลาเดียวกับที่มันไปช่วยเจ้าแว่นพอดี ขณะเจ้าแว่นเข้าไปจับตัวลูกสาวเคทก็พยายามหนีสายโดยการเตะเป้าของมันอย่างแรงจากนั้นก็รีบขึ้นไปประกอบธนูเพื่อลงมาช่วยลูกทว่าสายก็ตามขึ้นมาเธอเลยขู่ให้มันวางมีดลงแต่มันก็ไม่เชื่อว่าเธอจะกล้ายิง ดังนั้นพอมันพูดจบลูกธนูจึงพุ่งเข้าไปเสียบทะลุตัวจนมันสิ้นใจตายคาที่ด้านแอชเมื่อเห็นคนร้ายสาวไม่อยู่ก็ต่อรองกับคนร้ายที่เหลือว่าจะไม่ยอมโอนเงินหากไม่รู้ครอบครัวยังปลอดภัยดีมันที่ไม่รู้จะทำยังไงเลยโทรไปบอกคนร้ายสาวคนร้ายสาวที่โกรธจัดจึงสั่งให้นำตัวประกันหรือก็คือโทมัสออกมาจากนั้นพวกมันก็ขู่จะฆ่าโทมัสทิ้งหากเขาไม่ยอมโอนเงินต่อเขาที่ทนดูเพื่อนตายไม่ได้เลยต้องยอมทำขณะเคทกำลังหาทางลงไปช่วยลูกคนร้ายสาวก็มาถึงพอดีดังนั้นพอคนร้ายสาวเห็นสภาพเจ้าแว่นก็โกรธที่มันปล่อยให้ตัวประกันหนีไปจึงสั่งให้มันขึ้นไปเคลียร์งานให้จบตอนแรกมันก็ปฏิเสธเนื่องจากกลัวถูกเล่นงานอีกแต่พอถูกขู่ก็จำต้องยอมด้านเจ้าแว่นขณะกำลังลังเลว่าจะขึ้นไปเล่นงานเคทดีหรือเปล่าเพราะตัวเองมีปืนเคทก็ขู่ให้มันปล่อยตัวลูกสาวแล้วเธอจะยอมไว้ชีวิตมันมันที่ขำเลยโผล่ออกไปเพื่อจะยิงเธอแต่กลับถูกเธอยิงธนูสวนสุดท้ายเลยสิ้นใจตายไปอีกคน หลังเคทจัดการเจ้าแว่นได้ก็พบลูกถูกคนร้ายสาวจับตัวไว้ดังนั้นเธอเลยต้องยอมวางอาวุธจนถูกคนร้ายสาวเข้ามาทำร้ายแล้วก็มาถ่ายคลิปเพื่อเป็นหลักฐานว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ ทันใดนั้นก็มีคนมาเคาะประตูคนร้ายสาวที่ไม่รู้เป็นใครที่มาเลยสั่งให้ทุกคนหุบปากไว้เมื่อคนร้ายสาวไปเปิดประตูก็พบพ่อของเคทมาหาหล่อนจึงหลอกล่อให้พ่อเข้ามาก่อนจะลงมือจัดการแล้วก็เอาตัวลูกไปโดยขู่ให้เคทอยู่เฉยๆห้ามเรียกตำรวจหรือแจ้งความเด็ดขาดไม่อย่างนั้นจะฆ่าลูกทิ้งทำให้เคทเสียใจก่อนที่จะถูกคนร้ายสาวกระทืบจนสลบขณะแอชทำการโอนเงินเข้าบัญชีที่สองได้สำเร็จพ่อที่กำลังจะตายก็พยายามปลุกเคทแล้วก็บอกเธอให้กล้าหาญเพื่อไปช่วยครอบครัวกลับมา แต่ธนูของเธอก็ถูกทำลายไปแล้วพ่อเลยบอกให้เอาธนูของพ่อไปจากนั้นก็เสียชีวิตลงทำให้เคทเสียใจมากหลังเคทตั้งสติได้ก็ปลดพันธนาการออกแล้วก็นำโทรศัพท์มาค้นหาตำแหน่งของแอชซึ่งพอได้ตำแหน่งมาเธอก็ไปเปิดรถพ่อเพื่อค้นหาธนูซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่คนร้ายสาวนำตัวลูกไปให้แอชแล้วก็เปิดคลิปให้ดูว่าเคทยังมีชีวิตอยู่ก่อนจะสั่งเขาให้ทำการโอนเงินที่เหลือเมื่อคนร้ายสาวเห็นแอชโอนเงินทั้งหมดออกมาแล้วก็ไปปล่อยโทมัสเลยทำให้รู้จริงๆแล้วนี่เป็นแผนของโทมัสพอโกรธที่แอชแอบไปเป็นชู้กับภรรยาดังนั้นเลยเก็บภรรยาซะแล้วตาที่เห็นนั้นก็ไม่ใช่ของโทมัสแต่เป็นของภรรยาแอชที่รู้อย่างนั้นเลยโกรธเพราะแทนที่โทมัสจะแก้แค้นแค่เขากลับดึงครอบครัวของเขาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทว่าโทมัสก็ไม่สนใจเมื่อเคทเดินทางมาถึงโกดังเธอก็ลอบจัดการคนร้ายที่เฝ้าประตูจากนั้นก็เข้าไปด้านในแต่คนร้ายสาวก็เห็นเข้าเลยสั่งให้คนร้ายที่เหลือไปจัดการเธอส่วนตัวเองก็คอยอยู่คุ้มกันโทมัสพอยังเหลือขั้นตอนการยืนยันเงินโอนด้านเคทเธอพยายามหลบและลอบยิงคนร้ายจนจัดการมาลงได้ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่โทมัสยืนยันการโอนเงินได้สำเร็จคนร้ายสาวที่รู้อย่างนั้นเลยหักหลังโดยการทุบโทมัสจนสลบแล้วก็เอาโน้ตบุ๊กไปทำให้แอชตกใจโชคดีที่หล่อนไม่ได้ทำอะไรเขากับลูกเพราะต้องรีบหนีจากเคทให้ได้ก่อนขณะคนร้ายสาวกำลังหนีเคทที่แอบดูอยู่ก็ยิงธนูเข้าใส่ทำให้หล่อนได้รับบาดเจ็บส่วนเคทก็รีบเข้าไปดูแอชกับลูกแล้วพอรู้ทั้งคู่ปลอดภัยดีก็รีบตามคนร้ายสาวไปด้านเคทเธอแกะรอยตามคนร้ายสาวเข้าไปในป่าส่วนแอชขณะกำลังจะช่วยปลดละสายข้อมือให้ลูกก็ถูกโทมัสเข้ามาเล่นงานเขาเลยสู้กลับจนจัดการโทมัสลงได้ซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่เคทถูกคนร้ายสาวลอบเข้ามาทำร้ายจึงเกิดการต่อสู้ขึ้นจนกระทั่งเธอถูกล็อกคอซึ่งก่อนที่เธอจะหมดลมเธอที่ได้ยินเสียงลูกกำลังร้องตะโกนตามหาจึงใช้แรงเฮือกสุดท้ายคว้าลูกธนูขึ้นมาแทงใส่คนร้ายจนคนร้ายสาวเสียชีวิตลงส่วนเธอก็รอดมาได้อย่างหวุดหวิดหนึ่งเดือนต่อมาตอนนี้ลูกกลับมามีความสุขอีกครั้งเพราะเคทเลือกที่จะให้โอกาสแอชแต่ก็ไม่วายขู่ที่เขาคงรู้หากเขานอกใจเธออีกครั้งเธอคงจะต้องฆ่าเขาทิ้งซึ่งเขาก็เชื่อว่าเธอพูดจริงและทำจริงจึงไม่มีทางจะนอกใจเธออีกพร้อมย้ำว่าเขารักเธอจากนั้นก็พากันไปวิ่งเล่นกับลูกด้วยกันอย่างมีความสุขสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของเคทนักธนูสาวที่ต้องตามช่วยครอบครัวเพราะสามีดันไปเป็นชู้กับภรรยาเพื่อนจนถูกเพื่อนตามแก้แค้นซึ่งสุดท้ายเธอก็สามารถช่วยครอบครัวไว้ได้และก็เลือกที่จะให้โอกาสสามีซึ่งส่วนตัวก็เชื่อว่าหลังจากนี้สามีคงไม่กล้านอกใจเธออีกแน่นอนก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Avarice หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ห้าจุดห้า คะแนนเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันและพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ